ไปลุงอุดมค่ะจากราชบุรีสวัสดีค่ะคุณลุงอุดมค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะคุณลุงถามเรื่องอะไรเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลุงถามเลยครับถามว่าอย่างไรครับ
ครับ ผมจะถามเรื่องผมทำประกันชีวิตไว้อาวุโสโอเคนะครับ เมื่อปี56เดือนสิงหา
ครับ ครับครับ
ก็ส่งมายกมาเวนคืนเมื่อ เดือน กุมมีนาตอนช่วงโควิด เพราะว่าผมไม่มีเงินส่ง
เวรคืนประกันเหรอ เวรคืนประกันใช่ไหมได้เงินมาใช่ไหม
ครับผมมาทำบริษัท
เลิกทำแล้วก็เวรคืนประกันถูกไหมได้เงินมาจำนวนหนึ่งใช่ไหมกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ผมได้มาน่าจะประมาณสัก มัน ส่งเดือนละ914 บาทอะคุณถนอมแล้วก็ได้คืนมา 30,483 บาทแค่นั้นนะฮะส่งเดือนละ 914 บาทเป็นเวลา8
อืมแล้วที่ แล้ว
ปี
แล้วลุงจะถามว่าไงครับ
8 ปีครับ คือก็ส่งมาให้ผมแล้วก็ไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลยส่งหนังสือมาอย่างเดียววางโอนเงินเข้าบัญชีแค่นี้ครับไม่มีจากผู้บริหารส่งบอกอะไรมาเลยผมซื้อประกันแบบทางโทรศัพท์ครับ
ครับ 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 อ่า
ตั้งแต่ปี 56นะฮะครับผม
แล้ว แล้วลุงเวรคืนแล้วได้เงินมาแล้วใช่ไหม
ได้มาประมาณ 30% ครับแค่นั้นเองครับประมาณ
อืมทีนี้
อืม
ผม
ลุงจะถามว่าอย่างไรครับผม
แล้วไม่มี จะถามว่าตอนนี้นะ ผมดูแล้วมันไม่ยุติธรรมนะคุณถนอมทีนี้ว่าส่วนหนึ่งตอนนี้ตาผมเป็นต้อด้วยผมจะได้ต้องการเงินมาผ่าตัดนะฮะนะผมไปรักษาโรงพยาบาลใช้บัตรทองแล้วก็มันไม่มีผลอะไรออกมาเลยครับผมครับ ได้แต่ยาหยอดตามาที่โรงพยาบาลบ้านโป่ง เนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้ต้องการถ้าเป็นไปได้
ลุง
จะขอความเมตตาจากเขาว่า
อืม
AIA เนี่ย ให้ส่งเงินเฉพาะค่ารักษาพยาบาลให้ผมส่วนหนึ่งก็ได้ผ่าตัดต้อครับผม
อืม
เพราะผมขาดเงินไปประมาณมันเกือบแสนนะฮะได้มา 30,000 กว่าบาทนะฮะครับผม
อืม
แล้วคุณลุงเวรคืนเขาตั้งแต่ปีไหนเนี่ย
ปี64ฮะเมื่อเดือนมีนาเพราะว่าโรงแรมปิดกิจการผมเป็นรปภ
เวรคืนแล้วจบแล้ว แล้วคุณลุง
อืม
จบแล้ว
เวรคืนแล้วเลิกทำประกันกับเขาแล้วหนึ่งเขากำหนดเราส่งกี่ปีของลุงส่งกี่ปี
อืม ส่งมา8 ปีเห็นว่าใช่ไหมคะ
ผมส่งไปถึงอายุ76อ่ะ8-90 ปีส่งถึงอายุ
อ๋อ
90ผมส่งเมื่อปีเริ่มต้นเมื่อปี656เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
คือประกันเนี้ยมันจะประกันเราถึง90 ปีแต่ถามว่าส่งกี่ปี
อืม
ครับผม
อะลุงเขาให้ลุงส่งกี่ปี
ส่งไปทั้งหมดประมาณ8 ปีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมถามว่าระยะเวลาที่เขาให้ส่งอะกี่ปี
นะฮะ ก็ นั้นคือ
รู้ รู้ไหม
ผมไม่มั่นใจทราบว่าปีพศมันหมดสิ้นปีพศปี56ไปจบเอาปี 24 2578ครับ ผมเขาไม่บวกเลขไว้ก็เป็น56ถึง 78นะหมดอายุ
78 โอเค โอเคก็น่าจะประมาณสัก
ครับ
อืม
เท่าไหร่อ่ะ15 ปีอ่ะ
22 ประมาณ
ส่งกี่ปีอ่ะ
22 ปีค่ะ22ปี
22 ปีแต่คุ้มครองถึง
ใช่ค่ะจาก 56 ถึง
ครับผมครับผม
90 โอเค
78 ใช่ค่ะ 22
นี่ไง
ใช่ครับ
ปี
คือใช่สูตรเนี้ยนะครับ
56 78 ครับผม
อืม
คือ จ่ายแค่จ่ายสมมติว่าจ่าย20 ปีแต่คุ้มครองเราถึงอายุ90 ปีนู่นนะ
อ่ายึดอายุเราอืม
ครับ
นะครับ
แต่นี้ผมตกงาน
ทีนี้ลุงส่งไม่ไหวแล้วเวนคืนแล้วลุงจบแล้วลุงทำอะไรไม่ได้
ครับ
อืม
ครับลุงครับจบแล้วครับลุงรับเงินเข้ามาแล้วด้วยครับจบแล้วจะบอกว่าไม่เป็นธรรมอันนี้ลุงผมว่า
นะครับ คือผม
ไม่ถูกนะลุงนะ
ครับ อ๋อแต่นี้ผม
เพราะเรา
แหมเสียดายเงินที่ว่าเราส่งไปเดือนละ914 8 ปีกว่าเงี้ยนะ
ไม่ได้สิครับลุงไม่ส่ง
เนี่ยแต่นี้ว่ามันจะ
อืม
ต่อพอลุงไม่ส่งต่อพอลุงมาป่วยปั๊บเลยนึกขึ้นได้ว่าโอ้ยอย่างเงี้ยแล้วลุงไปรับเงินเขาคืนเวนคืนการ
อืม อืม
คืออย่างนี้ฮะ
เวนคืน
ผมไม่ได้เป็นอะไรเลยคุณถนอมคือผมตกงานนะมันไม่มีงานทำแล้วเขาจ้างออก ที่เมื่อเดือนมีนานะที่ผม
อืม
บอกขอยกเลิกเวรคืนกรรมธรรม์เนี่ยผมไม่มีปัญญาส่งเพราะผมได้แค่ 700 บาท
คุณลุงอุดมครับลุงครับผมไม่คุยต่อแล้วครับลุงครับผมไม่คุยต่อแล้วนะเพราะว่า
อืมเป็นเหตุผลของเรานะ
เขาบริษัทประกันไม่ได้มีอะไรผิดนะครับอย่างนี้
อ๋อ
อืม
ครับคุณลุงฟังผมนะครับคุณลุงทำประกันอาวุโสโอเค
ครับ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 
นะครับคุ้มครองถึง 90 ปีส่งเท่านี้ปีแต่คุ้มครองถึง90
ครับครับ ครับ
ปี
อืม
นะครับพอผ่อนไประยะหนึ่งลุงว่างงานตกงานลุงส่งไม่ไหวแล้ววันละ8
ครับผมครับ
บาทเดือนละเท่าไหร่เงี้ย
ค่ะ
นะครับลุงบอกไม่ไหวลุงบอกขอบอกเลิกสัญญา
ครับครับ
อืม
บอกเลิกสัญญาเขาก็เลยให้เวนคืนเงินที่จ่ายไปแล้วทั้งหมดกี่ปีเนี่ยนะครับ8
ครับ
ปี8 ปีคุณลุงจ่ายปีละเท่าไหร่เขาก็คำนวณออกมาแล้วก็จ่ายคืนให้ 30% เขาจ่ายแล้วแล้วลุงก็รับเงินมา
อืม
อ่า
แล้วด้วย วันนี้คืนนี้ลุงป่วยมีปัญหาเรื่องสายตาลุงจะบอกว่าเฮ้ยเขาไม่เป็นธรรมกับลุงลุงอยากได้เงินให้เขาจ่ายมาค่ารักษาถูกไหมครับลุง
ค่ะ อืม
คืออันนั้นจริงผม
อย่างนี้ไม่ถูกแล้วครับลุงอย่า
เข้าใจครับที่คุณถนอมพูดเนี่ยผมเข้าใจอยู่ผมเข้าใจมากว่านะที่ว่าแหมทำไมคือเหมือนกับว่าเราเนี่ยถูกเอาเปรียบเยอะฮะมันไม่ยุติธรรมถ้าผมคิดแบบผมนะขอที่ผมก็77แล้ว78แล้วแต่นี่ว่าตอนนี้บังเอิญมันเป็นท่อเรื่องไงแต่มันก็มีเงินเบี้ยคนแก่แค่นั้นเอง700
อืม
บาทต่อเดือน
ลุงใช้บัตร
เข้าใจคุณ
เนี่ย
ทองก็ลอกตาได้เนี่ยใช่ไหมครับลุง
ไปรักษาแล้วบัตรทองเพราะมันก็แค่นั้นนะฮะที่โรงพยาบาลนะเขาก็รักษาให้ครบวงจรแต่ว่าสุดท้ายมาหมอก็ไม่นัดอีกเลย
เอาละครับคุณลุงครับผมสรุปตามนี้นะแก้ไขยังไงไม่ได้นะครับลุงครับจบครับสวัสดีครับคุณ
อืมค่ะ อืม
เอาละครับ
ลุง
สวัสดีค่
ครับ
ครับนะพูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์เป็นอย่างอื่นนะครับ
ะ ขึ้นอยู่กับกรมธรรม์ด้วยเนาะอืม จ้ะ